สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะมาดูป.4 เขาทำความสะอาดกันนะคะ
เย้ พรุ่งนี้ก็เปิดเทอม
เปิดเทอมวันไหนคะ
พรุ่งนี้วันที่ 16
อุ้ย ดูสิคะ เขาเตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่เลย ทำความสะอาดกัน เมื่อตะกี้ห้องไม่สะอาดเลยใช่ไหม พวกหนูกวาดแป๊บเดียวเองใช่ไหมลูก เก่งมากเลยอ่ะ เก่งจริงๆ เลย สุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปต้องถูห้องนะคะ
โอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวคุณครูไปดูพี่ ป.5 ก่อน อุ้ย ดูเขาให้ผู้หญิงยกเด้อ อุ้ย ดูสภาพห้อง ป.5 นะคะ สุดยอดเลย
โล่งมากเลยค่ะ
ใช่ ที่สุดเลยนะคะ ที่สุดเลย จะเป็นลมนะคะ จะเป็นลม นี่นะคะ ห้อง ป.5 เขากำลังทำความสะอาดกันนะคะ ตอนนี้เป็นทะเลฟองอยู่นะคะ เพราะว่าเราปิดเรียนนานใช่ไหมลูก เหม็นมาก เหม็นมากนะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ